เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Toyota Vios ปี 09 ครับ Vios Gen 2 ปี 09 ขายแค่ราคาหลักหมื่นเท่านั้นเอง 89,000 บาทเท่านั้นครับ ราคาสุดคุ้มไปเลยครับ ถูกกว่าหน้าเต็นท์ รถเดิมๆครับ เครื่องเดิม 1NZ ใช้งานได้ปกติ ประหยัดน้ำมันด้วย เกียร์ออโต้ เกียร์ดีครับ เข้าได้ดี ไม่ต้องรอรอบ ไม่ต้องรอร้อน แอร์เย็น เพลงเพราะ ระบบไฟติดครบ เอาไปใช้กันได้เลยครับ ราคานี้คุ้มๆ 89,000 บาท Vios ราคาหลักหมื่นครับ ตัวรถยังสวยงาม สีสันสวยเงาฉ่ำ เดิมๆบางๆครับ สวยๆ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆ ได้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ภายในเป็นเบาะหนังเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า สภาพเดิมๆครับ ภายในสภาพดีเดิมเล่มเอกสารครบ คู่มือ book service อยู่ครบนะครับคู่มือ book service ยังอยู่ครบๆเลย ไมล์น้อย ติดฟิล์มมาใหม่ครับฟิล์มเพิ่งติดมาได้ไม่นาน โดยรวมแล้วพร้อมมาใช้งานได้เลยครับ ขับดีประหยัดน้ำมันด้วย ดูแลง่าย ไม่จุกจิก พิกัดดูรถอยู่สายไหมนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ